สวัสดีครับตอนนี้เรามาสอนวิธีการตั้งรหัสตู้เซฟ Kingdom นะครับ ก็ตัวนี้จะเป็นตัวล็อก สำหรับล็อกนะครับ1 step นะครับ อันนี้จะเป็นรหัสล็อก2 step ก็คือจะมีล็อกตัวนี้และล็อกตัวนี้นะครับ ส่วนตัวนี้เป็นกุญแจฉุกเฉินนะครับ ไว้สำหรับกดรหัสไม่ได้แบตเตอรี่หมดนะครับ และก็ตัวนี้ก็เป็นตัวเสียบช่อง power bank นะครับเสียบเข้าไปก็จะใช้กล่องที่มีสายนะครับ เสียบเข้าไป และจะสามารถกดได้นะครับ ด้วยการใส่ถ่าน4ก้อนนะครับ จะเป็นบล็อกใส่ถ่านแล้วก็มีสายเสียบเข้าไปตรงนี้นะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นกุญแจฉุกเฉิน เสียบเข้าไปแล้วก็บิดนะครับ บิดตามนี้นะครับ ก็สามารถจะเปิดได้นะครับ อันนี้เราจะเข้าไปถึงวิธีขั้นตอนการตั้งรหัสนะครับ ตั้งรหัสยี่ห้อ Kingdom รุ่นนี้นะครับ วิธีการตั้งรหัสก็คือต้องเข้ารหัสโรงงานก่อนนะครับ จากนั้นกด รหัสโรงงานก็คือกดดอกจันแล้วก็ 1 2 3 4 5 6 แล้วก็กดสี่เหลี่ยมนะครับ มาถึงวิธีการตั้งรหัสนะครับ เราต้องสร้างรหัสเดิมก่อนนะครับ เพื่อที่จะให้มันขึ้นหน้าจอคำว่า Open นะครับ รหัสที่เราใส่ไปหรือว่ารหัส เดิมจากโรงงานนะครับ ก็คือ 1 2 3 4 5 6เรากดสี่เหลี่ยมนะครับ หลังจากขึ้นคำว่า Open ให้เรากดดอกจันอีกหนึ่งทีนะครับ มันจะขึ้นบอกให้เราใส่ตัวเลขรหัสที่เราต้องการนะครับ ให้เราใส่รหัสที่เราต้องการ ตัวอย่างเช่นรหัสที่ต้องการก็คือ 1 2 3 4 นะครับ จากนั้นกดสี่เหลี่ยมนะครับ มันจะขึ้นว่าจำแล้วนะครับ ก็จะดับลงไปนะครับ รหัสที่ตั้งเมื่อกี้ก็จะเป็น 1 2 3 4 นะครับ เราก็ใส่รหัสที่ตั้งได้เลยนะครับ กดดอกจันแล้วก็ 1 2 3 4 แล้วก็กดสี่เหลี่ยมขึ้นคำว่า Open นะครับ ก็จะสามารถเปิดตัวนี้ได้นะครับต้องกดล็อกตัวนี้ด้วยนะครับ มันจะโยกได้นะครับโอเคนะครับ เรียบร้อยนะครับ จบขั้นตอนการตั้งรหัสนะครับ ตอนท้ายนะครับมาถึงการที่เราลืมรหัสนะครับ ก็จะมีปุ่มด้านในนะครับ ที่จะเป็นปุ่มรีเซ็ตนะครับ ให้เราไปกดปุ่มสีเขียวตรงนี้นะครับ กดปุ่มตรงนี้ปุ๊บจะได้ยินเสียงนะครับ มันก็จะขึ้นคำว่าเคลียร์นะครับเดี๋ยวลองดูอีกทีนะครับ กดหนึ่งทีนะครับ ขึ้นคำว่าเคลียร์นะครับรหัสก็จะกลับไปที่ค่าโรงงานก็คือ 1 2 3 4 5 6 นะครับ จากนั้นก็เป็นการตั้งรหัสเหมือนเดิมนะครับ ก็เข้าขั้นตอนเมนูที่สอนไปข้างต้นนะครับ จบการใช้งานนะครับตู้เซฟ Kingdom รุ่นนี้นะครับ ขอบคุณครับ